ภายในงานเริ่มด้วยพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล 5 ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนสาธุชนได้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์ มาสุดะ กัลยาณมิตรปนัดธี มุคะอิ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตและคำอุทิศส่วนกุศล โดยกัลยาณมิตรมนทิตา คาเนดะ กัลยาณมิตรการดา อาระบะ เป็นประธานกล่าวคำถวายค่ะ จากนั้นได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ พระอาจารย์และผู้มีบุญก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้บริสุทธิ์ ก่อนที่พระอาจารย์และผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกันรดน้ำสักการะพระรัตนตรัย เนื่องในวันสงกรานต์ซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทย นอกจากนี้ผู้มีบุญทุกท่านยังได้ร่วมกันปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานร่วมกัน ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ